เอาพี่น้อง มาดู 78 เอาคืนครับผม M85 จะหนีได้ไหม โอ้ <laughs> โอ้ ตาย โอ้ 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 มันหยังนอนนี่เนาะ โอ้ เอาคู่ขี้สูสี สูสี เอา ตอนนี้น้ำเงินกำลังชนตูดสีส้มแล้ว เอาไป โอ้ ตอนนี้ตากล้องได้วิ่งถ่ายอ่ะ ปาดพี่น้องของเมืองมหกรรม รถไถไล่ด่ากัน เอา น้ำเงินจะชนดากแล้ว <laughs> โอ้ ไม่จิ้มฟันสิมางัดไม่ซุ่งได้จังได เป็นไดบาดนี่เมื่อยบ่ ตากล้องเมื่อยบ่ 78 หนีบ่ออกพี่น้อง โอ้ คูโบต้า M85 โอ้ย มาแล้วได้อีกมื้อนี้ เอา เอา สิยกหางหนีก็บ่ได้ คันนั้นไล่ดาก เอา เอา โอ้ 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 ชนดากกันแล้ว เอา ไป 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 โอ้ ไป โอ้ ไล่ดาก 78 โอ้ย มาเดี๋ยวเดี๋ยวอีก โอ้ 78 เหยียบนี้แล้ว ไป อุ้ย โอ้ รถพังไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ จัดไปลูกพี่ โอ้โห โอ้ย ยกหางแล่นหนีแล้วนะ หุ่นยันลม โอ้ คันนี้บ่ยันลม คันนี้สิไปวะ โอ้ย โหดขนาดเลยว่ะ ทีมงานนี่แหม โอ้ ใบบุญจัดให้อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ น้ำเดือดเลยละรุ่นนี้ อ้าว เดี๋ยวไปถามมึงฟังน้ำมุนเฮา มาครับ บาดนี้ว่าเมือง 78 เอาคืนบาดนี้ เมือง 78 เอาคืน โอ้ เมือง 78 เอาคืน M85 สิหนีออกบ่ เอาพี่น้อง มาดู 78 เอาคืนครับผม M85 จะหนีได้ไหม โอ้ <laughs> โอ้ ตาย โอ้ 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 เป็นหยังนอนนี่เนาะ โอ้ เอา คู่ขี้สูสี สูสี เอา ตอนนี้น้ำเงินกำลังชนตูดสีส้มแล้ว เอา ไป โอ้ ตอนนี้ตากล้องได้วิ่งถ่ายอ่ะ ปาด พี่น้องก็เมืองมหกรรมรถไถไล่ด่ากัน เอา น้ำเงินจะชนดากแล้ว โอ้ ผู้โจ้ก็เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดน ไปละเมื่อย โอ้ คูโบต้าแล่นไวขนาด โอ้ ผมนั่งเซาเมื่อยบากกันเด้อครับ ตอนแรกอัน M85 ไล่ดาก <laughs> 78 ครับ บาดนี้นี่ 78 เอาคืน หนีบ่ออกเลย เออ ไม้จิ้มฟันสิมางัดไม้ซุงได้จังได๋ เป็นไดบาดนี่ เมื่อยบ่ ตากล้องเมื่อยบ่ โอ้ ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ย